สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีกันนะคะ คลิปเนี้ยนะทำขึ้นมาเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อคู่ของชาวราศีเมษตามหลักโหราศาสตร์ที่เรามีอยู่นะ ว่าเป็นแบบไหนกันบ้าง และทีเนี้ยก็อยากให้ทุกคนเช็คก่อนว่าเราเป็นลัคนาราศีเมษไหม เช่น ถ้าคุณเกิดในช่วงของ สิบสาม เมษาถึง สิบสาม พฤษภาเนี่ย เป็นช่วงวันวันที่เกิดเนี่ย เป็นเมษแน่นอน แต่ถ้าเวลาเกิดคุณเองก็ต้องอยู่ในช่วงประมาณตีห้าหนึ่งนาทีจนถึงเจ็ดโมงนะคะ คุณก็เป็นเมษ แสดงว่าคุณเป็นเมษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใครไม่ได้เกิดในช่วงเวลาเนี้ย คุณจะเป็นลัคนาราศีอื่นนะ เช็คกันดูนะคะ แล้วเราจะได้รู้ว่า เออ เรื่องของเนื้อคู่ของ อ่า ชาวราศีเมษเป็นไงกันบ้าง ทีนี้เราก็ดูว่าชาวราศีเมษเนี่ย เห็นไหมคะว่าดาวประจำตัวของชาวราศีเมษคือดาวอังคาร ดาวปัตตานีคือ อันนี้นะบอกก่อนนะ ปัตตน ปัตตานีตรงนี้มันสามารถดูในเรื่องของคู่ครองได้ หุ้นส่วนก็ได้ การ connection ต่างๆ หรือการประสานงานต่างๆ รวมถึงการติดต่อซื้อขาย พ่อค้าแม่ค้าได้หมดนะ อันนี้ก็ต้องดูบริบทของแต่ละคนด้วย แต่ทีนี้น่ามาพูดในเรื่องของคู่ครองด้านเดียว ก็ได้มองว่าดาวเจ้าเรือนปัตตานีคือดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยตามหลักโหราศาสตร์แล้วเขาบอกว่าหมายถึงถ้าคู่ครองของชาวราศีเมษในกรณีที่พื้นชะตาเดิมของคุณเนี่ยไม่มีดาวอะไรอยู่ตรงนี้เลย เราก็จะใช้ดาวเจ้าเรือนแทน ก็เลยมองว่าดาวศุกร์ก็เป็นคนก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีรูปงาม เอ่อ เรียบร้อย สุภาพ มีความเจ้าชู้ด้วยนะ ดาวศุกร์เนี่ย แล้วก็เป็นนักรัก บางคนก็ชอบ เอ่อ ชอบศิลปะ การบันเทิง การดนตรี จินตนาการต่างๆ บางคนก็ชอบของหอมนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่รูปร่าง เอ่อ รูปร่างท้วมหน่อย ไม่อ้วนไม่ผอม มันต้องบอกเงี้ย แล้วก็อาจจะค่อนข้างกินเก่งก็ได้ อันนี้คือพูดตามหลักโหราศาสตร์นะคะ แต่ถ้าในกรณีพื้นชะตาเดิมของใครเนี่ย อาจจะมีดาวดวงไหนอยู่ มันก็จะเป็นไปตามดาวดวงนั้น และทีนี้เราก็มาดูว่าสมมุติว่าในพื้นชะตาเดิมเนี่ยนะ นี่ยกก่อนแล้วนะ กรณีที่ดาวศุกร์ไม่ได้อยู่ตำแหน่งนี้ไปอยู่ตำแหน่งอื่น สมมุตินะ อ่า อันนี้สมมุติในพื้นชะตาเดิมของคุณ ของ ของคุณนะ มีดาวศุกร์ดาวปัตตนิคุณไปอยู่ที่เรือนกระดุมพระ อย่างเงี้ย ปุ๊บ อันนี้ถือว่าเกณฑ์ดีนะ ถือว่าคุณก็จะได้คู่ที่มีเงินทอง ถึงไม่มีเงินทองเนี่ย เวลาคุณแต่งงานไปเนี่ย คุณก็สามารถสร้างเงินทองได้ เกิดขึ้นของแต่ละคน จะไปทำอะไรทำธุรกิจร่วมกันหรืออะไรก็ว่ากันไปนะ อันนี้คือเพราะว่าอะไรอ่ะ ดาวอังคารกับดาวศุกร์ก็เป็นคู่มิตรกัน แล้วทีเนี้ยศุกร์คุณก็ไปอยู่ในเรือนพฤษภ ดาวเจ้าเรือนพฤษภเองก็เป็นดาวศุกร์ก็เป็นเกษตร ทำให้ตรงเนี้ย ก็มองว่าถือว่าได้คู่ดี ได้คู่ที่มั่นคง สามารถช่วยกันทำมาหากิน แล้วได้เกิดเงินทองกันได้เกิดขึ้น อันนี้คือ หนึ่งช็อตสำหรับคนที่ เป็นไปในเรื่องที่ดี แล้วก็มีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง กรณีที่ ถ้าตัวอย่างที่เอ่อไม่ดีดีกว่า นะเลยแบ่งให้ที่ไม่ดีนะ เอ่อกรณีตัวอย่างที่ไม่ดีเนี่ยเห็นไหมอ่า น่าจะเห็นเนาะ อ่ะเดี๋ยวน่าจะให้ดูนะ สมมุติว่า ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณเนี่ยมาอยู่ที่เรือนมรณะ แต่ ดาวเจ้าเรือนมรณะคือดาวอังคาร คู่มิตร อันนี้ก็ไม่ถือว่า ไม่เสีย มันอาจจะมีเรื่องของตำหนิว่า เออคนที่คุณเจอเนี่ย คู่ครองที่คุณเจอเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เอ่อความรัก ผิดหวัง มาโดยตลอดก็ได้ หรือเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ รวมถึงเอ่อคู่ครองคุณเนี่ย เขาอาจจะมีการสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า ผู้กเรียกกำพร้าคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า หรือมีโรคประจำตัวหรือเปล่า หรือหย่าร้างมาแล้วหรือเปล่า พ่อม่ายแม่ม่ายอะไรก็ได้ อันนี้ก็ต้องดูดีให้ดูแต่คนนั้น แล้วทีนี้เราก็ดูว่าดาวอังคารเราอะ ไปอยู่ที่ตำแหน่งไหน โยงไปถึงที่ไหนบ้าง สมมติดาวอังคารคุณโยงไปที่ไปอยู่ที่ตำแหน่งกัมมะ แสดงว่าจะเจอจากการงานก็ได้ การที่คุณเดินทางติดต่อในเรื่องของการงานเนี่ยทำให้คุณเจอคู่ของคุณเอง ทีนี้ดาวอังคารมาอยู่ในเรือนเสาร์ แสดงว่า มันก็จะมีปัญหาขัดกันเกิดขึ้น ในกรณีที่ยังเป็นแฟนอยู่ก็จะมีมีปากมีเสียงกันไม่เข้าใจกันอะไรกันก็ได้ แต่ถ้าคุณเลือกคนนี้ปุ๊บ สมมตินะ คุณแต่งงานกันไป แล้วก็ดูว่าดาวเสาร์เนี่ยไปตรงไหน ดาวเสาร์ก็อยู่ที่เดิมเป็นเกษตร ก็เป็นคู่ ขัดแย้ง ถ้าคุณแต่งงานสมมตินะ ในพื้นชะตาเดิมคุณเป็นแบบนี้นะ คุณแต่งงานไปอ่ะ บอกเลยว่า จะต้องการ ทุบตีกันเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่า อังคารเองก็ เป็น มีความมุทะลุดุดัน พระเสาร์เองเขาก็มีความโมโห ความหึงหวงเกิดขึ้น อันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างในด้านที่ไม่ดีนะคะ แต่น้าไม่รู้หรอกว่าพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนน่ะมีดวงดาวอะไรอยู่ตรงไหนกันบ้าง ทุกคนก็ต้องไปเช็คกันเองไปเช็คลัคนาดูว่าเป็นยังไง ก็อันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างให้ฟัง แต่ที่น้าเคยแนะนำว่าให้ทุกคนน่ะไปดูดวง คุณจะได้เห็นว่าพื้นชะตาเดิมของคุณเป็นยังไงกันบ้าง ในกรณีที่คุณเป็นคนโสดอย่างเงี้ย คุณไปเช็คแล้วอ่ะ ถ้าสมมตินะ สมมติสมมติ ถ้าคุณถามนักพยากรณ์เลยว่าคู่ครองคุณดีไหม ถ้ามันมีปัญหาแบบเนี้ย อยู่ในถ้าได้อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีอ่ะ อันนี้นะคิดว่าก็อยู่ที่การพิจารณาของแต่ละคนนะ ว่าคุณจะแต่งงานหรือไม่แต่งนะ อ่า แต่คุณว่าคุณสามารถปรับเปลี่ยนนิสัยเขาได้ คุณจะแต่งก็ได้ อันนี้ไม่มีใครว่า เพราะอยู่ที่คุณตัดสินใจ แต่นะนี่แนะนำว่าถ้ามันเป็นนิสัย มันเปลี่ยนยาก ลองถามเราดิ ถามตัวเราเองอะ เราเปลี่ยนนิสัยตัวเราเองได้ไหม อันนี้ต้องถามก่อนนะ อันนี้สำหรับคนโสดเลยนะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่ง ถ้าใครมีแฟนเป็นคนเจ้าชู้ และคิดว่าประเภทแบบ เออ ผมจะหยุดอยู่ที่คุณ คนเป็นคนคนสุดท้ายแล้ว ผมจะไม่เจ้าชู้นะ อันนี้อย่าไปเชื่อนะ เขาเรียกอะไรนะ นิสัยเจ้าชู้ยังไงมันก็ไม่เปลี่ยนหรอก อันนี้นะก็บอกแล้วนะ เพราะว่าในพื้นชะตาเขาก็บอกได้ว่าคุณจะเจอคนเจ้าชู้ไม่เจ้าชู้ อย่างเงี้ยดาวศุกร์ก็มีความเจ้าชู้นิดหน่อย แต่เผอิญน่ะ มันก็ดูว่าเวลาดวงดาวอะลากไปตำแหน่งไหนเนี่ย มันจะเป็นเรื่องดีไม่ดี ก็ต้องว่ากันไปอีก แต่ละบริบทของแต่ละคนนะคะ อันนี้นะก็บอกก่อนนะ ถ้าเราไปดูแล้ว ถ้าเราพบว่า เฮ้ย เรื่องคู่เราไม่ดีเนี่ย เราไปทำอย่างอื่นเลย ไปทำงานเราไปให้เรียกให้หน้าที่การงานเราเจริญเติบโต ให้เราพัฒนาตัวเองให้เป็นระดับ ซี อี โอ ไปเลย อันเนี้ยมันก็จะมีความสุขมากกว่านะ อันนี้นะก็ฝากบอกไว้ด้วยนะ ส่วนคนที่แต่งงานแล้วอ่ะ คุณไปเช็คดวงได้ ถ้าดวงคุณมีปัญหา คุณทำใจ แต่มันก็จะมีบริบทในการแก้ไขของแต่ละคน เรื่องอะไร ก็ต้องก็ว่ากันไปตามเคสนะ เพราะว่าในเรื่องแบบนี้คือมันก็ต้องคุยกันแต่ละเคสเนาะ ว่าในเรื่องคู่ครองเรามีปัญหาแบบนี้อย่างนี้ อ่า ทีนี้สำหรับคนที่ความรักผิดหวังมาโดยตลอดเนี่ย ที่นักก็แนะนำให้ดูซะ มันก็จะได้เห็นว่าเรื่องความรักเราดีไหม อันนี้ดีก็มีไป แต่ในการที่มีความรักเกิดขึ้นน่ะ ไม่ว่าจะอายุมากน้อยเพียงใดอ่ะ ขอให้รักตัวเองกันเยอะๆ อย่าไปทุ่มให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หมายความว่าอย่าไปทุ่มให้ฝ่ายตรงข้ามมากเกินไป ขอเป็นรักตัวห้าสิบรักเขาห้าสิบได้ไหมคนละห้าสิบห้าสิบเวลามีปัญหาเกิดขึ้นมาเนี่ยสมมติ มีปัญหาผิดหวังเกิดขึ้นมาในเรื่องของความรักเนี่ย น้าคิดว่า ให้กลับมาดูที่ตัวเองก่อน ว่ามีข้อบกพร่องอะไรเกิดขึ้นไหมกับตัวเราอะ คือเอาแบบไม่เข้าข้างตัวเองนะ ดูว่าเราเป็นยังไง มีนิสัยเป็นยังไงบ้าง เออเป็นคน มีเวลาให้เรื่องความรักไหมเป็นคนซื่อสัตย์กับความรักไหมอันนี้ให้ดูบริบทของแต่ละคน แต่ให้กลับมาดูตัวเราเอง แล้วหาให้เจอ ถ้าเราไม่มีข้อบกพร่องใดๆเกิดขึ้น แสดงว่าคือเราเป็นคนดีอะพูดง่ายเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ไม่ต้องเสียใจ กลับมารักตัวเอง ลุกขึ้นยืนสู้และเอาความรู้ความสามารถศักยภาพที่คุณมีน่ะ ไปช่วยเหลือคนอื่นเขา ช่วยเหลือได้ไง น้าคิดว่าทุกคนน่ะ มีศักยภาพในตัวอยู่แล้วมีความสามารถ ความรู้ความสามารถพิเศษของแต่ละคนแต่บางคนอาจจะยังไม่เจอความสามารถพิเศษของตัวเองหรือในกรณีที่เรามีความรู้ในเรื่องอะไรอย่างเช่น เรามีความรู้ในเรื่องของ อืม อ่าสมมตินะเช่นสมมติเรามีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์เราอาจจะเอาความรู้คอมพิวเตอร์เราเนี่ยไปสอนคนที่เขาไม่มีความรู้คอมพิวเตอร์ก็ได้เปิดเป็นคอร์สสั้นๆตั้งห้าหกคนเออสอนให้เขารู้เพื่อจะไปทำ ในเรื่องของอะไรก็ว่ากันไปสอนฟรีก็ได้หรือจะสอนเก็บตังก็ได้แต่สอนถูกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ตัวคุณยังมีประโยชน์มากกว่าที่คุณจะลุกขึ้นมาทำร้ายตัวเองนะ เพราะการทำร้ายตัวเองนะบอกว่ามันไม่มีประโยชน์หรอก เพราะทำไปแล้วเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่รู้สึกรู้อะไรกับคุณอยู่แล้ว กลับมายืน ด้วยตัวคุณเอง เอาความสามารถพิเศษที่คุณมีไปส่งต่อให้คนอื่น หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของอะไรสูตรทำอะไรเราก็สอนต่อก็ได้เป็นการถ่ายทอดให้ความรู้คนอื่นเข้าไป เนี่ยเหมือนการการเขาเรียกให้ความรักโดยที่เราไม่มีเงื่อนไข อันนี้จะมีประโยชน์มากกว่า ขอให้จำไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้าความรักคุณผิดหวังมาโดยตลอดเนี่ย ให้รักตัวเองกันเยอะๆอย่าทำร้ายตัวเอง เพราะอะไรไหมบางครั้งอ่ะเราอยู่บนโลกใบนี้เราทำประโยชน์ได้มากกว่าการที่เราไม่อยู่บนโลกใบนี้นะ เราอะ ทำประโยชน์ได้เยอะ แล้ววันหนึ่งอะ คุณก็จะมีความสุขกับประโยชน์ที่คุณทำให้กับคนอื่นนะ คนที่เขาทิ้งคุณไป คุณต้องสนใจหรอก นั่นแหละ คุณจะได้ความสุขที่ดีๆเกิดขึ้นได้ อันนี้นะก็ฝากไว้นะคะ คือน่าเห็นแล้วว่าทุกคนล่ะ ไม่ว่าจะอายุรุ่นราวคราวไหน เวลาความรักผิดหวังมาเนี่ย จะมีการเฮิร์ตทุกครั้ง ไม่ต้องหรอก ร้องไห้ร้องไปเถอะ สักวันสองวัน แล้วลุกขึ้นมาหน่อย ลุกขึ้นมาสู้ เดี๋ยววันหนึ่ง ถ้าในพื้นชะตาเดิมของคุณเนี่ย ถ้าคุณไปดูแล้วนะ เจอคนดีเนี่ย คุณก็ต้องเจอคนดี อย่าเพิ่งท้อแท้ แต่ในกรณีถ้าใครไปดูแล้วว่า เฮ้ย คู่ฉัน ดูฉันมีคู่แล้วไม่ดีเนี่ย อันเนี้ย เราก็ต้องไปคำนึงถึงการมีคู่ละ เราไปทำงาน ไปทำเรื่องการงานเรื่องอะไรไปเลย หรือจะไปทำธุรกิจอะไรกันก็ว่ากันไป นะคะ อันนี้นะก็ฝากไว้นี้ละกัน ยังไงก็ไว้เดี๋ยวติดตามเนื้อคู่ของ ชาวราศีอื่นบ้างละกัน ว่าเป็นยังไง ก็ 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 ขอขอบทุกคน ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปกัน ก็ขอทุกคนพบด้วยความดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ